สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ของเครื่องปริ้นของ Canon นะครับ G3730 นะครับ ขั้นต้นเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาปกตินะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการตั้งค่ากระดาษนะครับ ก่อนให้เป็น A4 นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะปริ้นตัว Serial Number ของเครื่องปริ้นออกมาดูนะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ใส่กระดาษเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่มกระดาษค้างนะครับ ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ เพื่อที่จะให้ปริ้นตัว description ของตัวเครื่องออกมานะครับ กดค้างนะครับให้ไฟ power กระพริบนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษออกมา ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพราะจะมี serial number นะครับเห็นไหมฮะ serial number นะครับ ตัวนี้นี่ครับ serial number ตัวนี้เอาไว้ต่อ WIFI DIRECT นะครับ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ต่อไปเราจะทำการเปิด Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ วิธีการเปิดคือกดปุ่ม stop นะครับ ให้ไฟสีส้มกระพริบ 12 ครั้งนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ปล่อยนะครับ 12 ทีแล้วปล่อย แล้วกดปุ่ม Color อีก 1 ครั้งนะครับ ให้ไฟ power กระพริบพอครับ พอไฟ power หยุดนิ่ง เราก็ถือว่าเป็นการเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญนะครับในการเปิด Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วไปที่มือถือนะครับ เราโหลดแอปพลิเคชันมาไว้รออยู่แล้วนะครับเราต้องมีแอป Canon Print อยู่แล้ว คราวนี้เราก็ไปที่ Setting นะครับ เข้าไปที่หัวข้อการเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนเราเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Wi-Fi แล้วก็ค้นหาชื่อ Wi-Fi นะครับ ที่ลงท้ายด้วย 3030 นะครับ รุ่นจะเป็น 3730 นะครับ แต่ชื่อจะลงท้ายด้วย 3030 ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ G3030 นะครับ รุ่นจะเป็น G3730 แต่ชื่อ Wi-Fi จะลงท้ายด้วย G3030 กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้เราใส่ password ก็คือ serial number ที่เราปริ้นออกมาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ใส่ให้ครบนะครับ ทั้งตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็ใส่ตัวใหญ่นะครับ ใส่ให้ครบนะครับ พอเราใส่ครบแล้วนะครับ ก็กดเข้าร่วม นะครับ กดเข้าร่วม แล้วก็รอ สักครู่นะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เครื่องจะบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้คือถูกต้องนะครับ เพราะว่าเครื่องต่ออยู่กับ Wi-Fi ของปรินเตอร์ไม่ใช่อินเทอร์เน็ต จึงแจ้งที่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Canon Print ที่เราโหลดไว้ก่อนหน้านี้ กดเข้าไปในหน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหาเครื่องปริ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปที่การ ลงทะเบียนเครื่องปริ้นนะครับ ก็จะมีชื่อ Canon G3030 ขึ้นมา กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ระบบจะทำการค้นหาเองนะครับ ช่วงนี้อาจจะรอสักครู่พอได้หน้านี้เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมีถามว่าต้องการ กดไม่ใช่นะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกรูปภาพเพื่อที่จะทำการพิมพ์ กดเลือกรูปภาพ ตัวนี้ครับ เลือกรูปภาพเสร็จแล้วก็สามารถตั้งค่ากระดาษได้นะครับ กดเข้าไปในการตั้งค่านะครับ เลือกกระดาษที่เราจะใช้พิมพ์คือกระดาษ A4 หรือกระดาษ 4x6 หรือกระดาษ A5 นะครับ ต่างๆพวกนี้สามารถตั้งค่าได้ A4 ตั้งค่าเป็นกระดาษธรรมดา หรือกระดาษโฟโต้ก็ได้นะครับ ตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็กดสั่งปริ้นเลยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับที่ตั้งเสร็จแล้วนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งว่าครบไหมเสร็จแล้วสั่งปริ้นครับ แค่นี้ครับก็จะสามารถพิมพ์งานได้เลยนะครับ เราจะสามารถตั้งค่าเป็น กระดาษ 4x6 กระดาษโฟโต้หรือกระดาษ อะไรก็ได้นะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วแต่ ช่วงนี้ก็จะสามารถพิมพ์ได้ เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่พิมพ์กระดาษออกมา นี่ครับ ถ้าพิมพ์ขาวดำหรือพิมพ์สีก็ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าหมด ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ ต่อ Wi-Fi แต่จุดสำคัญคือการเปิด Wi-Fi 12 ครั้ง ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตัวนี้อันนี้จะซีดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราพิมพ์เร็วนะโหมดมาตรฐานพิมพ์รูปไร้ขอบนะครับ ถ้าต้องการชัดก็ให้ไปตั้งค่าเป็นคุณภาพสูงนะครับ ก็ไปตั้งค่าใหม่นะครับ คือตั้งค่ากระดาษเป็น ชนิดกระดาษโฟโต้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเปลี่ยนเป็นขนาด 4x6 ก็ได้นะครับ A6 ก็ 4x6 นะครับ ตั้งเป็นกระดาษ พิมพ์รูปภาพ คือภาพก็จะได้ชัด กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าสามารถตั้งค่าได้ทุกรูปแบบนะครับ หลังจากตั้งค่าแล้วสั่งปริ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้หลากหลาย ครับ ก็ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ